OTOPขายดีSME ขาย
รวย
รวยนะครับเชื่อมั่นมั่นใจแบบนี้เลยนะฮะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จครับผมเก่งไกรวิทย์ครับเชิญครับคุณกิ๊กซี่มีข้อคิดนะมาฝากครับเชิญฮะ
ค่ะ วันนี้เรามาดูข้อคิดที่สามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจของทุกๆท่านนะคะ โลกนี้มีแค่สองกฎ ถ้าเป็นการบริหารชีวิตต้องทำในสิ่งที่รัก ถ้าเป็นการบริหารธุรกิจต้องจ้างคนที่รักในสิ่งที่เขาทำจากวอร์เรน บัฟเฟตต์ค่ะ
โหคนนี้นี่มอบทฤษฎีดีๆในการที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้ให้ประสบความสำเร็จมากนะแต่ผมจะบอกให้เลยนะฮะนั่นคือคนต่างชาตินี่คือคนไทยที่มีทฤษฎีเป็นของตัวเองและยังเป็นคนหนุ่มไฟแรงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับเชิญท่านแนะนำตัวครับ
ครับผมผมปรีดีรักวาทินนะครับโต้งนะครับผมตอนนี้ทำธุรกิจเป็นเจ้าของฟาร์มไส้เดือนที่ใหญ่ที่สุดในเขตสมุทรปราการนะครับผมพร้อมผลิตภัณฑ์กับมูลไส้เดือนอัดเม็ดครับผม
ฟาร์มไส้เดือนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการครับ
ใช่ครับ
คุณมีทฤษฎีความสำเร็จยังไง
ทฤษฎีความสำเร็จนะครับของทางฟาร์มเองนะครับก็คือว่าเบื้องต้นเนี่ย
ครับ
policy คือต้องการสร้างความยั่งยืนนะครับให้กับผืนดินของประเทศไทยเพราะว่า product หลักนะครับผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่คือการเกษตรกรรมใช่ไหมครับ
ครับ
ทางนั้นเนี่ยผมก็เลยมี concept เข้ามาว่าอยากให้คนเรานะครับหันเปลี่ยนวิถีจากการใช้นะครับเคมีในการบำบัดหรือว่าทำการเกษตรนะครับเข้ามาทำการใช้แบบวิธีออร์แกนิกนะครับโดย concept ที่ว่าคือ คนเลี้ยงดินนะครับดินเลี้ยงพืชและพืชก็จะกลับมาเลี้ยงคนนะครับหมุนเป็นตาม cycle อย่างนี้ครับผมเพื่อเพื่อสร้างความยั่งยืนให้เกษตรกรรมไทยครับ
เยี่ยมมากผมสบายใจและเทปนี้นะครับ ไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการก่อนนะครับ ขอขอบคุณ ไอ ท็อป พลัส ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจรครับ OTOP สายบัว OTOP ห้าดาวความภูมิใจคนคันนายาวกรุงเทพมหานครน้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน ทู พลัส Training Center ศูนย์อบรมการก่อสร้างครบวงจร เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ไทยเฮิร์บบิท ดอท คอม คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิท หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้าชามโตก๋วยจับยวนสูตรเวียดนามจากอุบลราชธานีขายแฟรนไชส์และสอนสูตรครับเบต้า เอช ดี แผงสายอากาศทีวีดิจิตอลคมชัดสูงนะครับ โอ พี Letter กระเป๋าหนังสั่งได้ชิ้นเดียวในโลกนะครับใส่ภาพสวยๆลงบนกระเป๋าด้วยติดต่อเบอร์โทรนี้ครับธุรกิจทุกท่านนะฮะจะออกรายการก็โทรเข้ามาเชิญครับมาคุณปรีดีรักวาทินเตรียม PowerPoint มาอย่างเต็มที่นะครับไปอธิบายกันเลยเชิญครับ
ครับ ครับ
ภาพนี้ต้องการสื่ออะไร
ครับก็จากภาพแรกที่เห็นนะครับภาพนี้ครับก็คือเป็นเหมือนประมาณว่าที่เราบอกแล้ว concept ของทางฟาร์มนะครับก็คือว่าการฟื้นคืนนะครับฟื้นคืนชีวิตให้สภาพผืนดินจะสังเกตนะครับว่าที่เป็นเขียนว่า before นะครับก็คือว่าตอนนี้ผืนดินนะครับเป็นผืนดินที่ปลูกพืชไม่ได้เลยนะครับผมไม่เหมาะแก่การทำการเกษตรแต่ว่าหลังจากนะครับที่ได้รับการปรับปรุงสภาพพื้นดินโดยใช้มูลไส้เดือนพร้อมกับปล่อยตัวไส้เดือนเข้าไปในพื้นที่แล้วเนี่ย
อืม
นะครับภายในระยะเวลาไม่ถึง หก เดือนนะครับสามารถกลับมาทำการเกษตรได้อีกครั้งหนึ่งและพืชที่ทำการปลูกนะครับแต่ละครอบนะครับจะสามารถเก็บนะครับตัวนี้ในตัวอย่างในแปลงนะครับคือผักบุ้งนะครับ
อืม
ใช้เวลาเพียงแค่ สิบห้า วันเท่านั้นต่อหนึ่งครอบนะครับและผักบุ้งที่ได้เนี่ยเรากล้าการันตีเลยว่าเป็นผักบุ้งออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดสารพิษครับผม
ไปดูภาพต่อไปครับ
ก็อันนี้เป็นแปลงทดลองนะครับของทางฟาร์มเองนะครับผมก็คือว่าในภาพจะเป็นผักคะน้านะครับก็จะใช้เวลาประมาณนะครับประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ วันเท่านั้นนะครับในการเก็บเกี่ยว
อืม เดี๋ยวนะฮะอันนี้คือนะมันอยู่หลังๆของ PowerPoint เนี่ยนะฮะเราเริ่มต้นตั้งแต่แรกกันเลยไหม
ได้
อ่าโอเคครับเชิญคุณอธิบายไปด้วยดู Product ไปด้วยเดี๋ยวผมตั้งภาพให้
ครับผมก็คือเบื้องต้นนะครับ ตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะครับทั่วๆไป
ครับ
นะครับผมปกติเนี่ยมูลไส้เดือนนะครับเวลาไส้เดือนกิน
ครับ
ขับถ่ายออกมานะครับก็จะได้มูลที่มีประโยชน์สูงนะครับโดยที่สูงยังไงคือในตัวมูลไส้เดือนเนี่ยมันจะมีอินทรีย์วัตถุนะครับเทียบเท่ากับอินทรีย์วัตถุที่สะสมอยู่ในธรรมชาติเนี่ยถึงสิบปี
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับผมทีนี้จากการทดลองและวิจัยนะครับทางผมก็ได้ทำการเปลี่ยนสภาพจากเป็นผงนะครับผม เปลี่ยนมาเป็นนะครับในรูปแบบของตัวมูลไส้เดือนอัดเม็ดนะครับเปลี่ยนมาเพื่ออะไรเพื่อนะครับ
อืม
ให้มันสามารถคงจุลินทรีย์นะครับที่อยู่ในตัวเม็ดนะครับคงได้นานขึ้นสามารถต้นพืชนะครับสามารถนำไปใช้ได้ง่ายขึ้นดูดซึมได้ดีขึ้น
บริการการดูดอาหารได้อย่างสะดวกมากขึ้น
ใช่ครับผม
อืมอำนวยความสะดวก
ใช่ครับ ครับผมพวกแร่ธาตุต่างๆเนี่ยพืชสามารถเอาไปใช้ได้เต็มที่โดยที่เขาเรียกว่าสะดวกต่อรากของเขา
กล้วยได้
ได้ครับผม
ไม้ผลได้
ไม้ผลได้ครับผมไม้ดอกไม้ประดับได้หมดเลย
ไม้ดอกไม้ประดับพืชไร่
ได้ครับผม
เมื่อกี้ผมชอบตรงที่ว่าพอเจอดินที่มันแห้งแล้งมากๆเนี่ยนะครับ
ครับ
นอกจากจะส่งคนไปปรับฟื้นฟูสภาพดินแล้วเนี่ยพอคุณส่งไส้เดือนไปเนี่ยทำงานดีกว่าคนอีกนะเพราะเขารู้จักดินดีกว่าเรา
ครับมัน
อันนี้อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
อ๋ออันนี้เป็นรูปแบบคร่าวๆของทางฟาร์มครับผมใช่ครับผมอันนี้ก็เป็นตัวตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่เราเตรียมจัดส่งให้ลูกค้า
อ๋อ ถุงเท่าไหร่ครับ
อ่าตรงนี้ก็คือถุงอ่ากิโลกรัมละครับกิโลกรัมละสิบห้าบาท
กิโลกรัมละสิบห้าบาท
ใช่ครับผมอันนี้จะเป็นภาพตัวอย่างนะครับอ่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับระหว่างอ่าต้นไม้สองกระถางนะครับที่กระถางนึงเนี่ยปลูกโดยการใช้ดินผสมกับมูลสัตว์ทั่วไป
กระถางไหน
กระถางหมายเลขหนึ่งครับ
อ๋อ
ใช่ส่วนอีกอันนึงเนี่ยคือเป็นกระถางหมายเลขสองนะครับจะเป็นต้นไม้ที่ผสมมูลไส้เดือนอัดเม็ดของทางฟาร์มเป็นวัสดุในการปลูก
ต้องใส่เยอะไหม
ใส่ก็ใส่รอบๆโคนต้นนะครับแล้วแต่เลยนะครับขึ้นอยู่กับขนาดของกระถาง
อืม ใส่เยอะๆมีผลเสียไหมคือบางทีปุ๋ยบางอย่างเนี่ยเขาต้องใส่นิดเดียวอะ
อ่าถามว่าใส่เยอะๆมีผลเสียไหมไม่มีผลเสียผมเพียงแต่ว่าอย่างว่าครับอะไรที่มันมากเกินไปก็ไม่ดีถูกไหมฮะทางที่ดีที่สุดเนี่ยคือว่าอาจจะผสมกับวัสดุปลูกนะครับสักอย่างละครึ่งต่อครึ่งเพื่อผลที่ดีที่สุดครับผม
อืม จุดเด่นที่ปุ๋ยมูลไส้เดือนมีเหนือกว่าคนอื่น
เหนือครับ
เหนือกว่าปุ๋ยอื่น
อืมครับผมก็
อันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
อ๋อตัวนี้อ่าตัวนี้เป็นอ่าเป็นตัวมูลไส้เดือนครับผมหลังจากที่ย่อยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับออกมาจากตัวไส้เดือนเองเลย
อืม
จากภาพนะครับเป็นต้นใบอ่าต้นกระเพรานะครับจะสังเกตว่าความใหญ่ของใบกระเพราหนึ่งใบนะครับที่ใช้มูลไส้เดือนในการปลูกเนี่ยจะมีขนาดถึงสิบเซน
อืม
นะครับ ต่อหนึ่งใบ
อืมอันนี้คือ
อ๋อตัวนี้ก็เป็นเป็นเหมือนการเคลื่อนย้ายไส้เดือนนะครับผม
ก้อนนั้นทั้งก้อนเนี่ยที่กำลังยั่วเยี้ยนี่คือไส้เดือน
ถูกต้องครับเป็นไส้เดือน
ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณรักมากและมีค่าที่สุดในฟาร์มของคุณใช่ไหมฮะ
อ่าครับผมใช่ครับผม
โอ้แม่เจ้า
อยู่ด้วยกันตลอดเลย
ครับเขารับงานไปเพศเป็นตัวประกอบตามหนังสยองขวัญอะไรไหมฮะไม่นะฮะผมต้องพาไปนอกเรื่องนิดนึงฮะเพราะว่าหืมนะฮะรายการมาตอนเช้าด้วยนะครับคนอาจจะทานข้าวอยู่ต้องขออภัยด้วยนะฮะแต่ว่าไส้เดือนสุขภาพดีนะ
<laughs> ครับผม ครับผม อ๋อ ครับผม สุขภาพดีครับตัวนี้ตัวนี้กำลังตั้งท้องอยู่ด้วยอ้วน
เป็นพันธุ์อะไรฮะ ว่าตั้งท้องด้วยโอ้โหลำพังตัวเดียวก็จะแย่แล้วนะฮะนี่จะมาเป็นตั้งท้องด้วยอันนี้คือต้องการจะบอกอะไรฮะ
ใช่ครับผม ครับผม อ่าบอกว่าหมายถึงว่าเป็นต้นไม้ที่เราใช้มูลไส้เดือนอัดไว้ในการปลูกนะครับก็คือว่าอย่างยกตัวอย่างเนี่ยอันนี้คือต้นมาอ่ามัลเบอรี่เนาะภาษาไทยเรียกว่าใบต้นหม่อน
เออ เออ
นะครับผมก็คือว่ามันจะออกดอกออกผลดีมากแล้วก็รสชาติจะหวานขึ้น
อืม อันนี้คือ
อันนี้คือเอ่อลูกค้านะครับนำตัวอย่างไปใช้ในสวนยางพาราครับ
โอ้ต้นไม้ใหญ่ก็ใช้ได้อ่ะเชิญคุณกิ๊กซี่ต่อยอดธุรกิจฮะหรือคุณจะต่อเอง
ใช้ได้ครับผม เอ่อ
นิดนึงก่อนอ่ะ
โอเค um for international customer well uh, Namdi Earthworm Farm we have um well sorry uh, we will open Sustainable Earthworm Farming Training Academy soon. So if you want more some detail, please check out our Facebook or contact us via mobile. Well, our every detail you know we provided for you on Facebook. Hope to see you guys soon. Thank you.
เป็นเสียงเดียวกับคนเมื่อกี้หรือเปล่าฮะทำไมคุณต้องปรับเสียงอีกเวอร์ชันหนึ่งโอเคผมล้อเล่นนะฮะผมชอบมากเลยคุณอายุเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ผมยี่สิบแปดครับ
คนอายุยี่สิบแปดคิดได้ขนาดนี้ทำได้ขนาดนี้ถ้าคุณทำธุรกิจแล้วคนนี้คุณมีมุมมองที่รอบด้านแบบนี้แล้วยังหนุ่มยังแน่นแบบนี้โอกาสและความสำเร็จมาถึงคุณแน่นอนคุณกิ๊กซี่วันนี้ต้องให้เขาเลยนะขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
OTOP ขายดี SME ขายรวย